เพราะผม ครบ แปดสิบ ปีนะครับ ผมจึงต้องการตอบแทนผู้มีพระคุณของผมในชีวิตของผมบั้นปลายของผมก่อนจะส่งให้กับลูกของผมที่จะดูแลต่อไป ผมอัศวินนะครับเป็นวันคล้ายวันเกิดของผมคือวันที่ สามสิบ มิถุนายน เป็นวันเกิดของผม ซึ่งถือว่าปีนี้เป็นวันที่สำคัญที่สุดเพราะผม ครบ แปดสิบ ปีนะครับ เพราะฉะนั้นการที่ผมยืนอยู่ได้ แปดสิบ ปีนี้เพราะท่านทั้งหลายครับที่ช่วยสนับสนุนผมให้ยืนอยู่จนได้ปัจจุบันนี้ ผมจึงมีความคิดว่าในปีนี้วันที่ สามสิบ มิถุนายนเราต้องทำโปรแกรมต่างๆให้กับลูกค้าของเราเกิดความประทับใจมากที่สุด จนไม่ห่วงอะไรเลย เราให้มูลค่าเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยซื้อ Cash Voucher นะครับ เช่น หนึ่งหมื่น ท่านได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน ซื้อวันนั้นวันเดียววันที่ สามสิบ มิถุนายนนะครับวันอาทิตย์นะครับอย่าลืม แปดโมงเช้าจนถึง สองทุ่ม Cash Voucher ตัวนี้ใช้ได้ในโรงแรมทั้งสองแห่งนะครับแต่ละแห่งนั้นทุกแห่งใช้ได้หมด ไม่ว่าจะมีโปรแกรมอะไร Cash Voucher นี่ก็ไปใช้ได้เหมือนกับเป็นเงินสดนะครับท่านมีเงินสดอยู่ในกระเป๋าเลยนะครับแต่สำคัญที่สุดก็คือ เราเอางาน All for Love ซึ่ง ทุกคนจะรู้จักสำหรับคู่บ่าวสาวแต่งงานให้เข้าอยู่ในวันนั้นด้วยเพราะฉะนั้น คนที่มาคู่บ่าวสาวที่แต่งงานในวันนั้นมาวันนั้นหรือจองตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปก็จะมีมูลค่าเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือส่วนลดให้เช่น ท่านจัด สามแสน ท่านจะจ่ายแค่ สองแสน เท่านั้น นะครับเพราะฉะนั้น ไม่ควรพลาดนะครับวันเดียวเท่านั้นนะครับแล้วต้องมาด้วยตัวเองหรือโอนเงินเข้ามาเฉพาะวันนั้นเท่านั้นเราจะไม่มีขายล่วงหน้านะครับ แล้วก็ซิปอีกนิดหนึ่งว่า เรามีจำนวนจำกัดนะครับอันนี้ผมฝากไว้นิดหนึ่งเพราะฉะนั้นผมจึงต้องการตอบแทน ผู้มีพระคุณของผมในชีวิตของผมบั้นปลายของผมก่อนจะส่งให้กับลูกของผมที่จะดูแลต่อไป ผม อัศวินขอยืนยันว่า ท่านมาวันที่ สามสิบ มิถุนายนนั้นวันอาทิตย์นะครับ ท่านจะไม่ผิดหวังแล้วเจอผมแน่นอนครับ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ